สวัสดีครับ ยามเช้าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ปีที่ผ่านมานั่นเองครับ ถือว่าเป็นเงินที่คณะรัฐมนตรีได้มีการพิจารณารับรองเมื่อ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดสะอาดไม่เกี่ยวข้องกับเงินค่าอ้อยที่ตัดส่งโรงงานน้ำตาลในปีนี้นะครับ ก็คือของปีที่ผ่านมานั่นเองครับสำหรับการที่จะจ่ายเงินในครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง ก็คือเงินจากงบประมาณจากราชการจัดสรร สอง ก็คือจ่ายให้เฉพาะอ้อยสดสะอาด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย สาม ก็คือไม่ใช่เงินค่าอ้อยสดที่ได้จากการหักเงินของอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับ สี่ ก็คือจะโอนตรงเข้าบัญชีของธกส.ในวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันนี้นั่นเองครับ ห้า ก็คือไม่เกี่ยวข้องกับค่าอ้อยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ก็คือของปีนี้นั่นเองครับ หก ก็คือไม่มีการหักภาษีเงินได้ เจ็ด ก็คือ <coughs> ไม่มีการหักเข้าสมาคมหรือสมาสถาบันชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ แปด ก็คือชาวไร่ที่ตัดอ้อยสดสะอาดของทุกโรงงานจะได้เหมือนกันทุกคนนั่นเองครับ เก้า ก็คืออ้อยสดแต่สกปรกมีกาบยอดยาวไม่เข้าข่ายที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ ก็คืออ้อยสดก็จริงแต่สกปรกมีกาบมีใบมียอดยาวจะไม่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ อย่างไรพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ต้องเข้าใจในข้อนี้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับเงินช่วยเหลืออ้อยสดสะอาดนั้นก็คือนายกจะเป็นคนกดปุ่มจ่ายเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับผลประโยชน์ในครั้งนี้นั่นเองครับ ในวันนี้ก็คือให้ลุ้นรอรับกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ได้ทีหลังก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารหรืออย่างไรก็ต้องคอยรอรอบต่อไปนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวทุกครั้งที่ผมเอาข่าวมาบอกให้กล่าวพี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองครับ